สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากัน มาดูการทอดหมูแดดเดียวด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ คมพันธุ์จะทอดหมูแดดเดียวที่คมพันธุ์ทำไว้ EP ที่ 95 ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ จะมาทอดให้แม่กินกับพ่อกินตอนเที่ยงค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราทอดเราก็คน บ่อยๆ ให้เหลืองสม่ำเสมอกันค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ ทอดไฟปานกลางนะคะ อย่าทอดไฟแรง เดี๋ยวจะไหม้ก่อน เราก็จะทอดให้เหลืองๆ น่ารับประทานค่ะ วันนี้อาหารกลางวันของคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็น ทอดหมูแดดเดียว แล้วก็ส้มตำ ตำมะละกอใส่มะกอกค่ะพี่น้อง วันนี้ครูอำพันธ์จะตำมะละกอใส่มะกอกให้คุณพ่อคุณแม่กินค่ะ แซ่บๆมันก็ติเป็นสุ่มไปลุยพี่น้อง จ้าผู้ใดเอาปลากอมาจากไหนเอาปลากอกมาจากไหนพวกค่ะนาเยี่ยวมาจากนาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ จ้านี่ค่ะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ ทอด หมูแดดเดียว คน ให้สุกสม่ำเสมอกันค่ะเบิ้งพี่น้องคุณนะ โอ้พี่น้องเบิ้งเบิ้งคุณนะ ไหนคุณฤทธิ์ดูที่ นี่ค่ะ ให้ FC ดูว่านี่ค่ะ จะเหลืองสวยนี่ค่ะ หมูแดดเดียวคมพัน นี่ค่ะ ให้พี่น้องเบิ้งในกระทะนี่ค่ะเดี๋ยวจะจัดใส่จานให้ดูนะคะนี่ค่ะ เหลือง ไม่ใช่เหลืองค่ะออกชมพูแดงๆค่ะชมพู ชมพูแล้วก็ออกชมพูแดงๆอะค่ะอร่อยอร่อย น่าทานนะคะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะสี สวยมากเลยค่ะหมูแดดเดียวนะคะนี่ค่ะ ช่องคมพันธุ์ตุลากัน เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้กำลังพอดีเลยค่ะ จะจัดใส่จานนะคะ ปิดไฟค่ะปิดไฟค่ะปิดไฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมูแดดเดียวโคมพัน EP นี่ค่ะ หมูแดดเดียวโคมพัน ที่ทำหมูแดดเดียว EP ที่95นั่นแหละค่ะพี่น้องเอามาทอดกิน แซ่บแซ่บสีสวยเลิศเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจเลยค่ะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เบิ้งค่ะพี่น้องฉ่ำๆเลยค่ะ นุ่มๆเลยค่ะ นุ่ม อร่อยสุดยอดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โรยหน้าด้วยใบโหระพาแล้วก็ใบแมงลักค่ะ เพราะว่าผักเบิดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะงามงามเด้พี่น้องก็มากินน้ำกันเด้อค่ะคุณฤทธิ์ขาลองมาชิมดูสินุ่มไหมคะ เดี๋ยวให้คุณฤทธิ์ชิมค่ะคุณสามีคมพันธ์ ลองชิมดูสินุ่มไหม เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
นุ่มไหมคะ
ครับผมนุ่มครับ
โอเคค่ะนุ่มค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ